พี่เอาไงครับ
จัดการมันเลย
อย่าทำเขา
แกเป็นใคร ติดหนี้การพนันลูกพี่ฉัน
เขาติดแกเท่าไหร่ เอาที่ฉันก่อนก็ได้ พอไหมแค่เนี่ย
โอเคดีกว่าไม่ได้ แล้วบอกเขาด้วยทีหลังไม่มีเงินอย่าเข้าไปที่บ่อนของลูกพี่ฉันอีก
ทุ่มเทให้ทุกอย่าง เธอยังไม่เห็นความดี ยื่นมือเข้าช่วยทุกทีมอบสิ่งที่ดีให้อย่างเต็มใจ เธอไม่เห็นค่าความรักของฉันใช่ไหม ที่ฝังลึกอยู่ภายใน ของหัวใจผู้หญิงคนนี้ อยากพูดแต่เราไม่กล้าจะนินทากลัวเข้าตัวเองเธอทำไม่เคยยำเกรงมาอวดเก่งกับฉันทุกที อาการที่บอกคล้ายกับไม่หวังดี อยากรู้ที่ทำแบบนี้แล้วที่ฉันทำมันได้อะไร
รักบิวนะ
ทำด้วยใจ ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนแค่อยากใช้คำว่าแฟนเดินเกี่ยวแขนไปไหนมาไหน ซื่อสัตย์ทุกอย่าง ไม่เคยคิดแม้นอกใจ จะให้ทำอย่างไร ถึงจะรู้ ว่ารัก หากยังมองไม่เห็นหรือแกล้งทำเป็นไม่ใยดี รักของฉันที่มีเธอไม่ใยดีก็เจ็บยิ่งนัก ลงทุนด้วยใจ แต่กำไรร้องไห้ฟูมฟังหรือเป็นแค่คนรู้จักแค่หลอกว่ารักให้ช้ำใจ ทำด้วยใจ ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนแค่อยากใช้คำว่าแฟนเดินเกี่ยวแขนไปไหนมาไหน ซื่อสัตย์ทุกอย่าง ไม่เคยคิดแม้นอกใจ จะให้ทำอย่างไร ถึงจะรู้ ว่ารัก หากยังมองไม่เห็นหรือแกล้งทำเป็นไม่ใย ดี รักของฉันที่มีเธอไม่ใยดีก็เจ็บยิ่งนัก ลงทุนด้วยใจ แต่กำไรร้องไห้ฟูมฟังหรือเป็นแค่คนรู้จักแค่หลอกว่ารัก ให้ช้ำใจ ทำด้วยใจ ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนแค่อยากใช้คำว่าแฟนเดินเกี่ยวแขนไปไหนมาไหน ซื่อสัตย์ทุกอย่าง ไม่เคยคิดแม้นอกใจ จะให้ทำอย่างไร ถึงจะรู้ ว่ารัก
ครับสวัสดีและก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการลูกทุ่งมหาชนกับผมพีทนะครับเมื่อนี้มีโอกาสต้อนรับนะครับศิลปินสาวนะครับสวยครับมาเยี่ยมเยือนคืน 99 แล้วก็มาเยี่ยมเยือนญาติเพลงทางร้อยเอ็ดเฮานะครับมีการถ่ายทำออกทางเคเบิลทีวีช่องที่ 20 ด้วยนะครับเมื่อนี้นะครับมีศิลปินที่มีคุณภาพอีกท่านหนึ่งนั่นคือสาวสวย น้องบิว สุธาทิพย์เนาะนะครับน้องบิวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พีทนะคะ สวัสดีแฟนรายการ 99.0 เมกะเฮิรตซ์นะคะ วันนี้น้องบิว สุทธาทิพย์เจ้าของผลงานเพลงขอใช้คำว่าแฟนค่ะ
ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้อง ถามความเป็นไปเป็นมาของน้องบิวนะครับ
ค่ะ
ก่อนจะมาเป็นนักร้องนี่ครับมีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้องตั้งแต่อายุจักขวบครับ
ความใฝ่ฝันน้องบิวใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้องตั้งแต่ตอนป. 5
ป.5
จ้ะก็ก่อนที่น้องบิวจะมาเป็นนักร้องน้องบิวเคยเป็นนักจัดรายการมาก่อน เป็นดีเจ
ครับผม ครับ
จ้ะเคยสัมภาษณ์แต่ผู้อื่นนั่นดอก
ครับ
<laughs> ก็
บัดที่นี่ถูกคนอื่นสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ <laughs>
ครับ แล้วคุณพ่อคุณแม่นี่ให้การสนับสนุนจั่งใดนะครับ
เต็มที่เลยจ้ะคุณพ่อคุณแม่ก็ สนับสนุนในทุกด้านบ่ว่าจะเป็นการออกสัมภาษณ์บ่ว่าจะเป็นการเฮ็ดเพลงเลาก็สนับสนุนเต็มที่
แล้วน้องบิวเคยผ่านการประกวดเวทีการร้องเพลงมาก่อนบ่ครับ
เคยจ้ะก็ตอนนี้น้องบิวเคยประกวดวงของโรงเรียนเป็นรายการเจ็ดอลังการโชว์ค่ะ
ครับแล้ว น้องบิวมาเป็นศิลปินนะครับเราแบ่งเวลาการเรียนนี่แบ่งกันจั่งใดครับ
น้องบิวเรียนเสาร์อาทิตย์จ้ะ
เรียนเสาร์อาทิตย์
จ้ะเรียนเสาร์อาทิตย์เพื่อที่จันทร์ฮอดศุกร์น้องบิวสิได้มีเวลาเฮ็ดเพลงไปคอนเสิร์ตทัวร์คอนเสิร์ตเดินสายสัมภาษณ์ให้เต็มที่น้องบิวก็จะเรียนแค่เสาร์อาทิตย์ส่วนมากเสาร์อาทิตย์ก็บ่ค่อยได้ไปเรียนดอก
ครับก็จะมุ่งมั่นอยู่กับงานเพลงชุดใหม่นี้
<laughs> จ้ะ
เอาเราถามน้องบิวนะว่าอัลบั้มชุดนี้นะครับ น้องบิวมีส่วนร่วม กับงานเพลงชุดนี้เนี่ย ได้มีส่วนร่วมอิหยังแหน่ มีการแต่งเพลงคัดเพลงนะครับการทำดนตรีว่าจะเอาจั่งซี้จั่งซี้หรือแล้วแต่อาจารย์ท่านที่ประพันธ์ผลงานเพลงมาให้
อ๋อสำหรับชุดนี้น้องบิวมีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อเพลงเพลงขอใช้คำว่าแฟนเนี่ยจ้ะ
ครับ
เขียนเนื้อเรื่องขึ้นมาให้อาจารย์สมบูรณ์ปราชิตังเป็นคนขัดเกลาออกมาเป็นผลงานเพลงคือเราเขียนเส้นเรื่องจากความรู้สึกของเราอะจ้ะเขียนไปอาจารย์สมบูรณ์เลาก็
ครับ
เรียบเรียงให้ออกมาเป็นเพลงขอใช้คำว่าแฟน
ครับ งานเพลงนี้นี่นะครับหรืออัลบั้มชุดนี้เนี่ยใช้เวลาในการเขียนนะครับแล้วก็ทำซาวด์ดนตรี เข้าห้องอัดมิกใช้เวลาถึงปีบ่ครับ
จ้ะ ประมาณ6 เดือนจ้ะ
6 เดือน
จ้ะ
ครับ แล้วงานเพลงชุดนี้นะครับน้องบิวได้ วางตามคลื่นวิทยุดีเจนะครับทุกภาคเลยบ่ครับ
ทุกภาคเลยจ้ะบ่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคกลางภาคเหนือบ่ทันได้ไปแต่ใต้
ครับ และผลตอบรับ
กระแสดีดีคักจ้ะดีคักก็คือน้องบิวเราก็บ่ได้คาดหวังหยังหลายเนาะตอนแรกทีนี้น้องบิวก็ลองโปรโมตเบิ่งทุกภาค
ครับผม ครับ
กระแสตอบรับดีแล้วก็ติดชาร์ตในภาคอีสานก็ดีใจแรงเป็นกำลังใจเฮ็ดให้น้องบิวได้มีกำลังใจเฮ็ดผลงานเพลงต่อไป
ครับแล้วงานเพลงชุดนี้ที่น้องบิว ชื่นชอบที่สุดเลยคือหมายความว่าชอบเพลงนี้ที่สุดเลยแต่ทุกเพลงอ่ะชอบหมดแหละครับเพราะว่าเพลงแต่ละเพลงที่เราคัดแล้วนะเราเข้าห้องอัดนะเป็นเพลงที่มีคุณภาพหมด
จ้ะ จ้ะ
แล้วงานเพลงชุดนี้น้องบิวชอบเพลงไหนเป็นพิเศษบ้างครับ
ชุดนี้ก็ ชอบอยู่สองเพลง
ครับ
ชอบเท่ากันเลย
เอาทอกัน
คือเพลงขอใช้คำว่าแฟนกับเพลงอโหสิกรรมหัวใจ จ้ะซิงเกิลใหม่อโหสิกรรมหัวใจเป็นป๊อปร็อก
ครับ เป็นป๊อปร็อกฟังแบบสบายๆ
จ้ะ จ้ะ
ฟังได้ทุกวัย
ทุกวัย
ครับ ฟังแล้วแบบเพลิดเพลินสบายใจนะครับ
โดนอกที่สุดก็คือสิเป็นวัยรุ่น
แล้วที่นี่นะครับถ้าแฟนเพลงอยากดาวน์โหลดกะไปที่ดอกจัน
1238036จ้ะ
ครับ
จ้ะ
สำหรับแฟนเพลงที่ฟังอยู่นะครับคืออยากกด ไว้ ในโทรศัพท์เนาะ
จ้ะเอาไว้เป็นเสียงรอสาย
ก็นี่เลยกะนี่กดดอกจันบอกอีกทีครับ
1238036จ้ะ
ครับ